สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับ
แม่เวียงพ่อบุญพาแซ่บมาแล้วเด้อจ้า
นี่ก็กินข้าวเช้าคือเก่าเนาะครับ <laughs> บ่
ข้าวสายพี่น้องแม่นข้าวเช้า
สายส่ำใดล่ะ
หนึ่งปลาตะเพียนจ้าเห็นบ่ ปลาตะเพียนแม่ไข่ ตัวบักใหญ่จ้า
พี่น้องข้าวเหนียวเต็มกล่องแท้ๆมั้งเนี่ยสองคนตายาย
เอาเพื่อเพื่อพี่น้อง
<laughs>
เอฟ ซี น้ำ
เต็มกล่องแท้ๆเลย
แก้วแก้วบักเขียเขียจ้า ใส่น้ำปลาแดกจักหน้อย มาเด้อจ้ากินน้ำกัน
มาครับมาครับพี่น้องครับ นี่ละมักคักเนี่ยแก้ว อืม
หนึ่งไส้กะหล่ำจ้ะหนึ่งไส้กะหล่ำ ไข่ปลาตะเพียนเนี่ย หนึ่งหนึ่งปลานี้มันกับบ่มีก้างแต่ว่ามันแซ่บต่างกันเด้พี่น้องลองเบิ่งเด้อ
นี่ปลาตะเพียนวะอืมเป็นกิน
นี่ปลาตะเพียน ก้างหลาย
เป็นกินยากแต่พี่น้อง
กินไข่เอาตา
ยังตาบ่ดีอยู่
ตาก็บ่ค่อยมักดอกแต่เรื่องมักกินไข่มัน ข้าวเหนียวแต่ไข่ก็ย้านเพิ่นบ่ขายเนาะ
แซ่บพี่น้องแซ่บอยู่
เนื้อปลาตะเพียนมันจะหอมพี่น้องมันจะหอม เอาแล้วแต่คนมักเนาะ
ยึดฝนบ่
ว่าสิไป <coughs> ว่าสิกลับบ้านแหละพี่น้องบ่ได้กลับฝนตกไปบ่ได้ได้ <laughs> ฝนตก บ่มักแบบจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดเนาะแบบฝนตกอะบ่มักพี่น้อง
ตกแห้งแล้วครับ หรือเปลี่ยนแปลงบ่
เลยเปลี่ยนแปลง ถึงเดินทางคนเดียวแน่ถ้าฝนตกสิมันก็ย้านโลด
อืม มื้อนี้ก็เช้าวันอาทิตย์พี่น้องเช้าวันนี้กลับ
ไว้กลับมื้ออื่น
มื้ออื่นบ่
มันสิแม่นบ่ <laughs> ถ้าฝนตกก็
อืม
ย้ายไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ
เสร็จแล้วครับบ่มียานพาหนะบ่มีรถมีลาคือเขาเจ้า
มันมีรถของเจ้าเองของเองกับเป็นจั่งซี้
ต้อง อืม บ่มีรถของเจ้าของเนาะ ไปยากมายากพี่น้อง
ไปโดยสารเพิ่น
อืมไข่ปลา แซ่บบ่
นอนดีดีพี่น้อง
นัวบ่
จ้ะ
บ่ออกเค็มจ้ะ
บ่
<laughs>
ของกินแซ่บอยู่แปรเค็มเนาะพี่น้องเนาะ
แปลเค็มเลยบ่ ไม่ได้พ่อเค็มหรอ
ถ้าจางก็บ่แซ่บ
แซ่บบ่ฝีมือ
ทำเองกินเองแซ่บเองนะพี่น้อง
พี่น้องครับเมื่อคืนฝนตก
แต่ก็ว่าแซ่บอยู่เด้อ
ฝนตกบ่ครับเนี่ย เพราะว่าเมื่อคืนมื้อนี้นี่ตกคักเลย
ตกเบิดคืนเบิดวันพี่น้อง
ตกแรงพร้อมพี่น้อง
แล้วก็ไข่ถึง ตกมายามมื้อเว้น บ่ตกเด้ พอตกมายามมื้อคืนปั๊บนี่โอ้ยเบิดคืนเบิดวัน
ถ้าฝนตกก็นอนหลับดีพี่น้อง หั้งบ่ฝันเดะพี่น้อง <laughs> หลับดีอยู่ มันอากาศเย็นพี่น้องบ่ต้องเปิดพัดลม เนาะมันคูณบ่เปิดพัดลม
เปิดก็เปิดไล่ยุง ยุงก็หลาย
นี่แหล้วกินปลามีก้างหลายมันกินยาก โตบักใหญ่จักสิหมดบ่หมด กินอันมันมีก้างนี่พี่น้องกินไข่นี่ล่ะไข่ปลา กินคำใหญ่บ่ได้พี่น้อง ต้องแบ่ง
มาเด้อผู้ใดให้ได้กินข้าวเช้าก็ แวะมากินไอ้เวียงก่อนเด้อ
โอ้ย กินยากแท้เนาะ กินปลาตะเพียนคัน เพิ่นว่าคันเบิ่งบ่ดีนี่ติดเดะเนาะ
บางดี
ก้าง ก้างน้อยน้อยพี่น้อง ปักคอทีเดียวเจ็บเลย แจ่วก็ต้องคุ้ยเอาพี่น้องนี่ จ้ำ จ้ำบ่ถนัด คันจ้ำมันบ่แซ่บปานใดต้องคุ้ยเอาเลย
ไอ้เพิ่งหากินหม่องท้องมันเลยน้อยจะบ่มีกลาง
แม่นบ่
ท้องมันบ่มีกลาง กลางมีอยู่แต่ว่า
อืม
กลางใหญ่
ลองกันนะ มันจะกิน
แซ่บอยู่หม่องท้อง
ท้องปลาบ่มีก้างเอ้า คุยไปเลย อืม <coughs> โอ้ คันฝนบ่ตกบ่มีอุปสรรค มื้ออื่นเช้าสิกลับแม่นบ่ มื้ออื่นกลับ อืม ไข่ปลากินอะไร อืม
อืม
พี่น้อง เพิ่นเลือกกินแต่หม้องบ่มีก้างแหมหม้องมีก้างเพิ่นบ่กินแหมนี่แหม มันกินง่ายเนาะ
เด้อ
อืม
อืม เอ้
หม้องก้างหลายๆคือ ตัวปลาอยู่พี่น้องก้างหลายแท้เลย
กลางหลายอีหลีปลานี่ แต่ก็แซ่บ ทั้งแซ่บมันหอม เดี๋ยวถ้ามันตัดเครื่องขายก็เรียกว่าแต่ถ่วงท้อง มันกินง่าย กลางมันยาวเอาออกง่าย เลยพี่น้องเด้อ มากินนำกัน แวะมากินนำกันก่อนค่อยไป ถ้าไปนอนหรือไปธุระทางอื่นมาแล้วก็แวะมากินของกันก่อนเด้อค่อยไปบ้านไปห้อง
ผักอีตู่บ่
นะคะ
โหระพา อืมอ่อนตัว ไม่ต้อง
โหระพาดับคาว มองไม่กลาง
เน้นเน้นผักหลายๆไข่ปลาพี่น้อง จั่งได้กินหมดนี่ <laughs> คือใหญ่แท้
กินหลายๆหมายความมันไข่มันก็
ปลาตัวหนึ่งตัวบักใหญ่เลยบัดนี้ ตัวเดียวนี่นะไข่นี่
เต็มที่ตัวเดียวอะ
ป๊าดพี่น้อง ปลาตัวหนึ่ง
มันได้เป็นล้านตัว
ไข่เต็มท้อง แบ่งออกหมกก็ได้แบ่งอันนี้เพิ่นเอาเพิ่นนึ่งไปหมดเลย นึ่งเอาแต่เนาะบ่ได้ต้มนี่เนาะเพิ่น
หมกมันแข็ง
บ่ หมกไข่ปลาเนาะ
ตรงนี้อันมีมันมีใส่อยู่นั่นผอมยังแซ่บ
ข้าวเช้าเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นข้าวเที่ยงเด้อเด้ <laughs> ข้าวเช้า
ใกล้ๆกันนะพี่น้อง อันนี้ก็สี่โมงละ
หลับดีบ่เมื่อคืน
เย็น เย็นฝนตก
ตกเมื่อคืนเด้อพี่น้อง ตกแรงพร้อม นี่ตกช่วง ตีหนึ่งตีสองบ่ฝนฝนเนาะฝนเมื่อคืน หลับดี ช่วงหัวค่ำ พอรินๆนี่พี่น้อง ไปยากพอไปยากมายาก
อืมคุณ
หือ
ระวังกลาง กลางอะไร
ก็เลือกกินหม้องบ่มีก้างเนาะ
อันนี้นะ
ใช่ นี่ล่ะ กินยากก็คือปลาตะเพียนนี่พี่น้องมันก้างหลายโพด มันอยู่บ่เค็มเนาะพอดีนัวหมักนัวหมักมันบ่ก่อนนี้คันก่อนนี้มันนึ่งหมักก่อนบ่
มัก
โอ้บ่น้ำมันเต็มพร้อมเนาะ
เดี๋ยว
แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บแซ่บมาเด้อ สิอิ่มแล้วล่ะ ลองระวังแต่ก้างพี่น้อง
ที่ได้ที่อะเนาะ แต่แล้วคลิปนี้กะ ส่ำนี้ก่อนนะจ้า ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนั่น
เป็นกำลังใจให้แม่เวียงพ่อบุญนี่นะครับเด้อ
จ้า อันขอ ขอกำลังใจเนาะจ้าขอขอกำลังใจแบบให้พี่น้อง ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ยายเวียงพ่อบุญพาแซ่บไปด้วยจ้า
ครับ ขอกำลังใจทุกๆคนล่ะครับ เอฟ ซี ทุกคนครับพี่น้องครับแล้วก็ญาติพี่น้องพ่อลุงแม่ป้าทุกคนล่ะครับ ขอให้กำลังใจ
ที่เป็นกำลังใจให้สองตายายเนาะช่องน้อยๆเด้อจ้าฝากไว้แวะมาชมมาเยี่ยมกันเด้อจ้า
ช่องน้อยๆนะครับเด้อ
โอ้ยสองตายายก็เว้าบ่ค่อยเก่งพี่น้องเอ้ยเว้าของๆคาๆกับพี่น้องก็อย่าถืออย่าสาเด้อ ก็คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละจ้า
ก็ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ